วันนี้นะครับก็จะเป็น KTBST นะครับ Morning Call ของวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ โดยเนื้อหาโดยรวมนะครับตามหน้าจอที่เห็นนั้นเลยนะครับก็วันนี้เนี่ยเรามอง ตลาดอาจจะมีการปรับฐานย่อยๆนะครับหลังจากที่เราเดินหน้ามาตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ตอนนั้นเราอยู่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ จุด วันแรกที่เราขึ้นเนี่ยคือวันที่ มีข่าวว่าตัวรัฐมนตรีคลังเองของไทยเองเนี่ย อาจจะยังไม่มีการนำเรื่องของการ ภาษีจากการขายหุ้นเนี่ย เอามาใช้จริงๆไม่ได้ว่าเอามาใช้หรอกครับหมายถึงว่าเขาศึกษาไม่เสร็จตอนแรกบอกว่าจะประกาศเดือนมีนาคมแต่ปรากฏว่าวันที่หนึ่งมาพูดบอกว่ามันศึกษาไม่ได้เพราะว่า มันต้องมีการคุยกับคนอื่นเยอะมันต้องมีการหาข้อมูลอะไรเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่จะบอกว่าจะประกาศเดือนมีนาคมเนี่ยอาจจะไม่ทัน อันนี้ก็ทำให้ตลาดหุ้นค่อยๆขึ้นมาก็คือว่ากันแล้วประมาณสักสี่สิบจุด นะครับสี่สิบจุดถามว่าสี่สิบจุดเยอะไหมก็เยอะนะฮะ สี่สิบจุดเนี่ยลองหารดูเนี่ยก็เนี่ย ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะนะครับกับการขึ้นตรงนี้ นะครับเราก็ขึ้นไปไฮกันแถวๆใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ จุดเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองว่า ตลาดหุ้นก็ขึ้นมาระดับหนึ่งใครที่คิดจะไปซื้อหุ้นเมื่อวานนี้เนี่ย ก็ต้องเลือกกันมากๆทีเดียวแล้วปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ย เราก็ได้เตือนกันแล้วว่ามันจะมีเรื่องของ การรายงานเงินเฟ้อของอเมริกาใน คืน ซื้อไปแล้วต้องลุ้นลุ้นข้ามวัน นะครับคนที่ไม่ได้ซื้อหุ้นมาก่อนหน้านั้นเนี่ยตั้งแต่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าๆเมื่อวานซื้อก็เครียดนะฮะแล้วก็เราเราจะแนะนำกันว่า มาดูวันนี้ก่อน ว่าจะเป็นยังไง นะครับสิ่งที่ออกมาเมื่อวานนี้จริงๆเนี่ยเรื่องตัวเลขเงินเฟ้อของอเมริกาเองออกมาแล้วเนี่ยถามว่ามัน ว่ามันเยอะมากไหมคาด เจ็ดจุดสาม ออก เจ็ดจุดห้า เอ่อแน่นอนถ้ามันเงินเฟ้อเนี่ยมันต้องพุ่งแบบนั้นอยู่แล้วเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยถ้าเทียบมันออนมันเนี่ยมันขึ้นมาถึงสิบเหรียญ นะครับสิบเหรียญนี้ก็ถือว่าเยอะนะสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็ ราคาสินค้าของอเมริกาเองในส่วนที่เป็นรถรถมือสองพวกบ้านพวกเสื้อผ้า พวก สินค้าหรือบริการทางการแพทย์เนี่ย มันขึ้น นะครับขึ้นค่อนข้างเยอะมันก็เลยทำให้ตัวความกังวลของคนจริงๆไม่ได้อยู่ที่เรื่องน้ำมันอย่างเดียวมันไปอยู่ที่เรื่องอื่นแล้วทำให้ตัว สิ่งที่มันเกิดตามมาคือพอตัวเลขเงินเฟ้อเกินคาดไปประมาณคาด เจ็ดจุดสาม ออก เจ็ดจุดห้า เกินไปนิดหน่อยเองแต่ว่าคนดูดูจะตกอกตกใจจริงๆคนที่ตกใจอ่ะตกใจจะมาจากตรงนี้ครับ คุณเจมส์บุลาดนะครับตรงนี้เนี่ยคนนี้เป็นตัวประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์ออกมาพูดว่าการประชุมของเขาเนี่ยในเดือนประมาณสัก มีนาเนี่ยนะครับก็อาจจะขึ้น ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นการขึ้นของเฟด ครั้งเดียวเนี่ย ศูนย์จุดห้า เนี่ย น่าจะเคยขึ้นจากนี้มาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยคือประมาณปี สองพัน ไม่แน่ใจปีแต่น่าจะประมาณปี สองพัน ตามข่าวตามที่สิ่งเห็นบนหน้าจอนี้นะครับ ก็คือปกติเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งหนึ่ง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดจะขึ้นมากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มักจะต้องมี อะไรบางอย่างที่ทำให้เฟดกลัว เลยต้องขึ้นก่อนนะครับนั้นตรงนี้ทำให้ตลาดตกใจว่าเอา ขึ้นทีเดียว ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอแล้วก็มากไปกว่านั้น เขาบอกว่าเดี๋ยวประมาณเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันจะกลายเป็น เห็นไหมครับว่าใช้คำว่า ร้อย basis point in uh, in the back by July หนึ่ง ก็คือหมายถึงว่า วันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย มันจะต้องเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันมันกลายเป็นว่าคนคนมองว่าเฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเร็วทีเดียว แล้วก็อาจจะขึ้นเยอะภายในช่วงครึ่งปีแรกด้วยนะครับ การประชุมของเฟดเองนั้นเนี่ยก็ก็จะมีการประชุมนะฮะจริงๆผม นิดนึง ผมให้ดูนิดนึง หลายคนอาจจะอยากจะจดนะ การประชุมของเฟดนะครับ ก็จะมีการประชุมนะครับ ครั้งต่อไปเนี่ยวันที่ สิบห้าถึงสิบหก มีนาคม แล้วก็ถัดไปจะเป็น สี่ พฤษภาคม แล้วก็ สิบห้า สิบห้า มิถุนายน แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม หมายความว่าเนี่ยเฟดจะมีเวลาขึ้น สาม ครั้ง อาจจะใช้ใช้ดอกเบี้ยถึงประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเป็นอะไรที่ตลาดดูเหมือนจะเซอร์ไพรส์เล็กๆนะครับ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ข่าวนี้แหละสิ่งที่คุณบุหลาดพูดเนี่ยมันไป มันไปกดดันตลาดหุ้นอเมริกานะครับ แล้วก็สิ่งที่เราเห็นกันในตลาดก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตลาดหุ้นอเมริกาตอบสนองทันทีเมื่อคืนนี้นะครับ ด้านบนนะเส้นเหมือนเดิมนะเส้นสีขาวเนี่ยก็คือตัว value stock ก็ลง นะครับ ที่ลงที่ลงมากกว่า value stock ก็คือ growth stock ก็ลงกว่ามากกว่าอีกนะครับ นี่คือตลาดหุ้นอเมริกาคือลงทั้งคู่ แต่ว่าหุ้นในสาย tech ในสาย tech หรือ growth เนี่ยลงมากกว่ามันเนี่ย ระวังนิดนึงกับหุ้นที่เป็นสาย tech ของไทยอาจจะปรับตัวลงเหมือนกับตลาดอเมริกา ตลาดยุโรปเป็นไงบ้าง เมื่อคืนตลาดยุโรปปิดแถวๆเที่ยงคืนอาจจะยังไม่ได้รับรู้อะไรกับตัว อเมริกาเท่าไหร่ แล้วจริงๆจริงๆแล้วมันคือคนละตลาด <laughs> นะครับ คือถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยตลาดตลาดยุโรปเองเนี่ย value stock เองอ่ะยังขยับขึ้นได้เล็กน้อย นะครับ แต่ว่าตัว tech เนี่ยอาจจะมีลงบ้างก็คือตามกระแส เพราะกระแสตอนนี้คนจะ shift ตัวเองเข้าสู่ value stock แล้วก็ลดการถือพวก growth หรือพวก tech ลงนะครับ ตลาดอเมริกาเนี่ยกับตลาดยุโรปจะคล้ายๆกัน ภาพนี้พยายามจะชินกับเขานิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ย ช่วงที่ตลาดพูดถึง value พูดถึง growth เนี่ยผมจะนำเสนอภาพนี้ทุกวัน เพื่อจะให้เห็นว่าตลาดข้างนอกเนี่ยเขาเขาทำอะไรกันอยู่นะครับสำหรับอีกตัวหนึ่งก็คือ Bitcoin ซึ่งตัว Cryptocurrency เนี่ยจะเป็นตัวชี้วัดที่ดีว่า ถ้าตลาดตกใจกับเรื่องดอกเบี้ยมากๆ บิตคอยน์จะลงนะครับก็ก็จะเห็นครับว่า บิตคอยน์ ตอนนี้ก็ก็ปรับตัวลงมานะครับอันนี้ดัชนีของ บิตคอยน์ นะครับไม่ใช่ตัวราคา บิตคอยน์ แต่เป็นดัชนีของ บิตคอยน์ ก็ปรับตัวลงมาก็ก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดหุ้นคือกลัวในเรื่องของดอกเบี้ยนะครับมันโดยสรุปโดยรวมของตัวตลาดผมอยากจะมองอย่างนี้นะครับก็ขอดูนิดนึง วันนี้ ตลาดจะปรับฐาน ความกังวลเงินเฟ้อเป็นตัวแปรสำคัญ แรงซื้อในตลาดเอเชียจะแผ่วเดี๋ยวก็ให้ดูกันนะครับ แล้วก็วันนี้งบมีหลายตัวจับตาดู global GPSC แล้วก็ EPG นะครับส่วน ในตัวรายแทงหุ้นเราจะไปที่ตัวแบมนะครับหุ้นแนะนำวันนี้จะไปที่แมคโครกับตัวติดล้ออ่ะเดี๋ยวเราขยายความในสิ่งที่เรายังไม่ได้ให้ดูกันนะครับ ในตัว เอางี้นี่ไงอ่ะในเรื่องของ โอเค อ่ะ อยากจะพูดถึงตอนแรกนะจะได้ต่อเนื่องกันนะครับ น้องน่าจะลืมเรื่องเงินเฟ้อตัว flow โอเคครับอ่ะเนี่ยแหละ flow ที่เราให้เห็น กันมาตลอดนะครับว่าถ้าเกิดเราเราปรับเรื่องเรื่องของ flow ในตลาดเอเชียเองเนี่ยตอนนี้เนี่ย เริ่มกลับมาซื้อไหมเริ่มกลับมาซื้อแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเมื่อวานเนี่ยจะเป็นเมื่อวันซืนจะเป็นห้าร้อยหกสิบสี่ล้านเหรียญ นะครับแล้วเมื่อวานนี้คือเจ็ดร้อยแปดสิบสองล้านเหรียญถือว่าเป็น เป็นตัวเลขที่ ล้อกับสิ่งที่เราเราพูดถึงคือว่าตอนนี้โฟลว์มันไหลจากตลาดยุโรปหรือว่าตลาดอเมริกาเนี่ยมาเข้าตลาดเอเชียอยู่ผมมองว่าการที่ตลาดหุ้นอาจจะปรับฐานเช้านี้เนี่ยนะครับเอเชียเนี่ยถ้าดูเนี่ยอาจจะมีการปรับฐานเล็กๆตามตลาดอเมริกาแต่ผมคิดว่าการปรับฐานเนี่ยมันไม่ใช่ของเรา มันจะไม่ได้ปรับฐานแบบรุนแรงจะปรับฐานเล็กๆแล้วก็จะมีแรงซื้อกลับนะครับก็ก็อันนี้น่าจะเป็นภาพที่เราจะจะเห็นในวันนี้นะครับส่วนในตัวของ อื่นๆนะครับที่เราอยากจะแชร์เพิ่มก็คือเรื่องของ วันนี้เนี่ย นอกจากภาพตลาดที่เราจะปรับฐานแล้วเนี่ยเราจะมีข่าวอะไรที่เราให้เล่นกันบ้างนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว สบงอ่ะสบวันนี้อีเวนต์เนี่ย ผมนิดนึงผมกระโดดข้ามไปนิดนึง วันนี้เนี่ยจะมีเรื่องของ อ่าอีเวนต์อยู่ประมาณ สองสาม เรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องนายกประชุมศบคเรื่องที่สอง รัฐมนตรีคลังจะพูดถึงเรื่องของ อ่ากฎเกณฑ์กติกาของธุรกิจประกันชีวิตประกันภัยหลังจากที่เป็น New Normal แล้วว่า จากนี้ไปเนี่ยทางนโยบายของฝั่งการเงินเนี่ยจะออกมาคุมประกันยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวดูกันนะครับดูรัฐมนตรีฝั่งรัฐมนตรีคลังท่านจะพูดแล้วมีผลต่อหุ้นประกันนะครับสบคอ่ะ ประกันในตลาดมีสองตัวหลักๆก็คือ บี แอล เอ แล้วก็ตัว ทิพยโฮลดิ้งนะครับอาจจะรวมไปถึงตัว ที คิว อาร์ ที คิว เอ็ม ด้วยซึ่งก็เกี่ยวข้องกับพวกโบรกเกอร์ประกันนะครับอันนี้ก็เป็น issue ที่เกิดขึ้นในใน หรือว่าเป็นอีเวนท์ที่จะเกิดขึ้นสำคัญสำคัญในวันนี้ส่วนอีเวนต์อีเวนต์ต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับของวันนี้ของอเมริกานะครับคราวนี้มาดูนิดนึงนะครับตัว ในหน้า Facebook มี info อะไรที่ขึ้นมาแบบ ดูแล้วเตะตา นะครับวันนี้ประชุมศบคชุดใหญ่นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรหรอกครับก็ เป็นเรื่องของการผ่อนคลายรวมๆแล้วก็อาจจะ ควบคุมในเรื่องของการระบาดของตัวโอมิครอนเพราะว่าโอมิครอนตอนนี้เท่าที่ทราบคือติดกันเร็วมากเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้มีการล็อกดาวน์ก็เลยติดกันเร็วนะครับแต่ว่าอาการความรุนแรงจะถือว่าค่อนข้างน้อยเห็นไหมครับว่าหุ้นโรงพยาบาลส่วนใหญ่ปรับตัวลงไม่ว่าจะเป็น บี ซี เอส หรือว่า ซี เอส จี นะครับก็เพราะเรื่องแบบนี้แหละเรื่อง ติดแล้วไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ ยู เซป โควิด ยู เซป เองเนี่ยก็จะไม่ให้ใช้แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลไหนก็ตามที่เคยได้ประโยชน์นะครับจากเรื่องของการรับลูกค้ารับคนไข้โควิดเนี่ย บี ซี เอส ซี เอส จี เนี่ยพวกนี้ รายได้จะหายเลยนะครับรายได้จะหายจะเห็นไหมครับว่าราคาหุ้นสองตัวเนี่ยปรับตัวลดลงนะครับดูกันนิดนึง บี ซี เอส ก็ตัวลงต่อนะฮะแม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อของเราจะเพิ่มขึ้นแต่ บี เอส บี ซี เอส กับ จี เอส จี ก็ยังปรับตัวลงต่อเรื่องอ่า เรื่องของการยุบสภานี่มีเริ่มมีอินโฟกราฟิกแล้วว่าถ้ายุบสภาไปแล้วหุ้นจะลงหรือจะขึ้นเห็นไหมครับว่ายุบสภาไปแล้วส่วนใหญ่เนี่ยในในในประมาณกี่ครั้งไม่รู้เนี่ย มีแค่สองครั้งมั้งที่หุ้นขึ้นนอกนั้นเนี่ยอีกประมาณหกครั้งหุ้นลงนะครับก็คือหกในแปดครั้งหุ้นจะลงนั้นตรงนี้เนี่ย ครั้งนี้ก็ถ้าเกิดอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆถ้าเกิดอย่างนั้นขึ้นมาจริงๆ หุ้นก็จะลงผมผมจะพูดตลอดว่า เลือกตั้งเนี่ยหรือว่ายุบสภาเนี่ยถ้าเกิดขึ้นเร็วเนี่ย ตลาดไม่ได้พร้อมจะยอมรับแบบนี้หุ้นจะลงอันนี้เราเริ่มจะ ค่อยๆพูดทุกวันแล้วนะครับว่าการเมืองเริ่มเริ่มเป็นปัจจัยที่จะเข้ามากวนตลาดแล้วนะครับในเรื่องนี้แหละนะครับก็ก็ก็ต้องคอยตามไปเรื่อยเราจะมีการอัปเดตเรื่องการเมืองให้ทราบทุกวันนะครับข่าวหน้าข่าวหุ้นเมื่อเช้าก็ตีเมื่อคืนก็ตีความเรื่องของ ปันผลอินทัชนะครับเยอะนะครับตัวอื่นก็มีทันหุ้นก็ไปตีความเรื่องแบมเดี๋ยวค่อยไปพูดกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งของอเมริกาเองคุณไบเดนก็ พยายามจะออกมา take action บางอย่างไม่ว่าจะเป็นสายของระหว่าง ยูเครนกับรัสเซียรวมถึงเรื่องของ ราคาสินค้าพลังงานที่มันขึ้นไปเยอะก็อเมริกาไม่ชอบนะเพราะว่าสินค้าพลังงานขึ้นเยอะเนี่ยมันมันเป็นต้นทุนของเขานะครับ โอเคครับเดี๋ยวสุดท้ายของผมเองนั้นเนี่ยก็มาในเรื่องของรายแทงหุ้นนะครับในตัวของแบมเองนั้น เล่านิดเดียวฮะแบมเองนั้นเนี่ยเป็นตัวที่เราเคยคาดการณ์ว่าได้ประโยชน์จาก กติกาของ แบงก์ชาติที่บอกว่าจะให้สถาบันการเงินภาครัฐ นะครับมีการจับมือกับตัวพวก เอ เอ็ม ซี หรือว่าพวกบริหารหนี้ เพื่อทำธุรกิจร่วมกันพูดได้ง่าย หนี้เสียที่อยู่ในสถานะสถานการณ์การเงินของภาครัฐเนี่ยสถาบันการเงินของภาครัฐเนี่ยธกสธอสหรืออะไรก็ตาม สามารถที่จะเอามาปล่อยขายให้กับ ตัว เอ เอ็ม ซี ได้มากขึ้น พูดง่ายๆอิสระมากขึ้นแทนที่ไปประมงประมูลก็ เจ วี กันซะเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นบวกกับแบมมากที่สุดที่เราเคยคาดการณ์เพราะว่าเขาอดีตเขาเคยเป็นสถาบันการเงินภาครัฐอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยการคุยมันง่าย นะครับการคุยมันง่ายล่าสุดนะครับแบมก็จะจับมือกับตัวไปรษณีย์ไทยนะครับถ้าเกิดดูตามข่าวเลยนะครับชัดเจนเลยว่าจะจับมือในการร่วมมือในการ ใช้บุคลากรในการบริหารบริหารติดตามหนี้สิน นะครับตรวจสอบทรัพย์สิน location ต่างๆนานาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของทั้งสององค์กร นะครับอันนี้ก็ก็เรียกว่าเป็นการใช้คนของไปรษณีย์ไทยในการช่วยงานของของแบมเพราะคนไปรษณีย์ไทยเนี่ยรู้ location รู้คนรู้บ้านนะครับก็ก็ใช้ประโยชน์ให้มากขึ้นนั่นแหละอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวย่อยๆข่าวหนึ่งของแบมนะครับก็ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ story ที่น่าสนใจทีเดียวนะครับตัวนี้ก็ทางเราเองก็แนะนำซื้อหุ้นตัวนี้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นแบมเนี่ยตอนนี้บทวิเคราะห์ของเราเนี่ยก็แนะนำแบมที่โดยให้ราคาเหมาะสมที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับในเชิงของกำไรเนี่ยปี สองสองเนี่ยเราประเมินการกำไรของแบมไว้ที่ สามพัน นะครับก็โตถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อที่ปีปีก่อนนะครับปีต่อไปก็โต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าในเชิงของ ผลการทำงานของแบมเองก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจอยู่แล้วนะครับในในมุมของตัวหุ้น นะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตไปต่อในส่วนของ ภาพของกลยุทธ์ของเรานะครับวันนี้ฝรั่งซื้อหุ้นตัวไหนบ้าง เดี๋ยวน้องแทนจะเล่าให้ฟังว่ามีตัวไหนบ้างรวมถึงบทวิเคราะห์พื้นฐานที่ออกมาในวันนี้ด้วยนะครับโอเคครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาต่อใน part ของกลยุทธ์เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเริ่มจากการสรุป paper ก่อนแล้วกันนะครับอ่าอย่างช่วงเช้าเนี่ยก็มีออกมาหลายตัวนะครับ ก็จะเป็นข่าวย่อยๆนะครับ แต่ว่ากลุ่มที่อันนี้แนะนำให้ระวังนิดนึงครับ วันนี้เนี่ยก็จะมีพวกกลุ่ม healthcare นะที่พี่อู๊ดพูดไปเรื่องของ อ่าตัวกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขามีการเปลี่ยนนะครับพูดง่ายๆว่าหลายๆโรงพยาบาลที่เคยได้รับประโยชน์จากโควิดเนี่ยมันก็อาจจะหายไปนะครับ ฉะนั้นเนี่ยก็ให้ระวังแรงขายของหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลด้วยนะครับ ส่วนการรายงานงบเนี่ยก็จะมีเมื่อวานมี แอล พี เอ็น มี เอ โอ ที นะครับ แอล พี เอ็น เนี่ยก็ถือว่ากำไรออกมาต่ำกว่าคาดด้วยนะครับ แล้วก็ต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์ประเมินถึง สอง เท่า เข้าใจว่าบูมเบิร์กประเมินไว้ประมาณสัก หกสิบสี่ ล้านบาท ออกมาจริงแค่ สามสิบสอง ล้านบาท มันก็ค่อนข้างสะท้อนนะครับว่ากลุ่มอสังหาที่เป็นอสังหาที่เน้นใน segment ที่เป็นตลาดล่างถึงกลางเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยฟื้นตัวเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นอสังหาที่เล่นลูกค้าที่แบบมีพรีเมียมมากกว่านี้ก็น่าจะดีกว่านะครับ ส่วน เอ โอ ที เนี่ยถ้าเกิดว่าใครดูกำไรสุทธิอย่างเดียวเนี่ยอาจจะเห็นว่ามันดูแย่กว่าคาดนะครับ แต่ว่าในไตรมาสสี่มันมีรายการพิเศษเข้ามาทั้งในเรื่องของค่าปรับแล้วก็อื่นๆนะครับ ก็โดยรวมเนี่ยก็ยังดู กำไรที่ออกมาก็ยังใกล้เคียงกับที่ตลาดคาดอยู่นะครับ แล้วก็มองว่าผู้โดยสารในช่วงประมาณปี สองสิบสอง ที่เขาประเมินกันเนี่ยก็อยู่ที่ สามสิบห้า ล้านคนนะครับ ก็มองว่าสัญญาณของโควิด สิบเก้า รวมไปถึงการเปิดประเทศในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็น่าจะมาช่วยตลาดได้มากขึ้นนะครับ ส่วนหุ้นตัวที่เราชอบเนี่ยวันนี้จะเป็นตัว เอส เอช อาร์ นะครับของทางฝั่ง Fundamental นะครับ ก็เป็นการมองว่าในช่วงไตรมาสสี่เนี่ยก็กำไรมันก็ฟื้นตัวดี มีการขาดทุนน้อยลงนะครับ แล้วก็พอร์ตของโรงแรมของเขาโดยเฉพาะในโซนยุโรปเนี่ยพวก ยู เค หรือว่ามาลดีฟเนี่ยมันก็ดูดีขึ้นนะครับ แต่ถามว่าถ้าเกิดพูดถึงกลุ่มท่องเที่ยวที่นักวิเคราะห์เราชอบที่สุดเนี่ยตอนนี้ก็ยังเป็นตัวมิ้นอยู่นะครับ เพราะว่าพูดถึงราคาของโรงแรมของสองที่นะ ระหว่างตัว เอส เอช อาร์ กับตัวมิ้นเนี่ยคือ เอส เอช อาร์ เนี่ยโรงแรมเขาจะดูแบบหรูหรามากกว่าแพงมากกว่านะครับ ฉะนั้นเนี่ยการฟื้นตัวมันก็ยังไม่ได้ดีเท่ากับลูกค้าที่แบบอยู่ในโซนในโซนกลางๆมากกว่าด้วยนะครับ อีกขาหนึ่งเนี่ยคือในแง่ของการเปิดใช้ห้องในโรงแรมเนี่ยในทาง เอส เอช อาร์ เนี่ยก็เขาก็พยายามค่อนข้าง safety นะครับ คือเป็นยังเปิดห้องเว้นห้องอยู่ ฉะนั้นเนี่ยในขาของลูกค้าที่ฟื้นตัวกลับมาเนี่ยเขาเลยอาจจะได้รับประโยชน์น้อยกว่ามินนิดหน่อยนะครับ ก็แต่ว่าโดยรวมเนี่ยหุ้นตัวนี้ก็ยังโอเคอยู่นะครับ ส่วนตัว เอส เอ็ม ดี เนี่ยก็มีการปรับลงเป็นถือนะครับ แล้วก็มีราคาเป้าหมายอยู่ที่ สิบหก บาท ตัวนี้เนี่ยนอกจากกำไรที่ดูอ่อนตัวนะครับ ก็จะมีเรื่องของการเบิกจ่ายของภาครัฐที่มันช้าลงนะครับ ส่วนตัว Gulf Energy เนี่ย จริงๆอาจจะเห็นว่าเรามีการปรับคำแนะนำนะครับ ลงเป็นถือ แต่ว่าจริงๆแล้วราคาเป้าหมายเนี่ยเรามีการเพิ่มขึ้นมานะครับ จากเดิมเนี่ย สี่สิบสี่ บาท ก็ขึ้นไปที่ สี่สิบเจ็ด บาท ก็มองว่าหลายๆโปรเจกต์เนี่ยของเขาเนี่ยทั้งเรื่องของการทำ Data Center แล้วก็เรื่องของ โครงการโรงไฟฟ้า ไอ พี พี ใหม่ๆเนี่ยมันก็ยังทยอยเข้ามาอยู่ แต่ก็อาจจะมีconcern นิดหน่อยเรื่องที่ว่าราคาหุ้นมันก็ขึ้นมารับเรื่องนี้ประมาณนึงแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็ยังชอบตัว Gulf อยู่นะครับ ขอข้ามมาดูในส่วนของพอร์ตแล้วก็ performance นะครับ เราก็ถือว่าได้กลับมาเยอะจากหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามองว่าปัจจัยต่างประเทศเนี่ยที่มันเริ่มเข้ามาคือมันเริ่มเห็นการขายหุ้นทั้งหุ้นที่เป็น value style แล้วก็หุ้นที่เป็น growth style นะครับ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ตลาดเอเชียรวมไปถึงหุ้นไทยเนี่ยอาจจะโดนในช่วงเช้านี้นะครับ รับกับสถานการณ์ต่างประเทศที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นแรงขายทำกำไรไปก่อน ฉะนั้นเนี่ยทางเราก็เลยขอเลือกที่จะ take profit เหมือนกันครับ ก็เลยขอทำกำไรตัว บี บี แอล นะครับ แล้วก็ตัว Mint ออกไปก่อน จริงๆยังชอบนะครับ ชอบมากเลย แล้วก็มองว่าถ้าเกิดตลาดเลิกคลายกังวลเมื่อไหร่เนี่ย เดี๋ยวเราจะกลับมาซื้อหุ้นธนาคารอีกครั้งนะครับ แต่ตอนนี้ขออนุญาตเก็บกำไรไว้ก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครเล่นหุ้นตามฝรั่งเนี่ยจะเห็นนะครับว่าหุ้นห้าอันดับแรกเนี่ยที่เขาชอบเนี่ยจะเป็นตัว K-Bank นะครับ ตัวสผ เอส ซี บี ปตท Advance นะครับเห็นไหมครับว่ามันมีกลุ่มธนาคารถึง สอง ตัวทั้ง K-Bank แล้วก็ตัว เอส ซี บี เนี่ยมันก็สะท้อนนะครับว่าภาพของหุ้น Value Style รวมไปถึงกลุ่มธนาคารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขายังชอบอยู่นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนพลังงานเนี่ยก็ไปที่ตัวตัวใหญ่เลยคือปตท แล้วก็สผนะปตทเนี่ยนอกจากเรื่องของ flow ที่เข้าเนี่ยเขาน่าจะมีการจ่ายปันผลที่ดีด้วยนะครับ ส่วน Advance เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ฝรั่งเนี่ยชอบอยู่แล้วทำในสาย Operator นะครับ หุ้นใหม่ที่เรามีการเสริมทัพเข้ามาในวันนี้เนี่ยจะเป็นตัว Makro แล้วก็ตัวติดล้อนะครับ จริงๆเนี่ยตัวแมคโครก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ถือว่าฝรั่งก็ชอบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ในแง่ของราคาหุ้นเนี่ยเขาก็มีความ laggard กลุ่มที่เป็นเราใช้คำว่าเป็นค้าปลีกแล้วกันนะครับ ค้าปลีกค้าส่งเนี่ยเขาก็ถือว่าอยู่ในราคาในโซนด้านล่าง ส่วนเรื่องของการที่มีการควบรวมนะครับกับ Tesco Lotus เนี่ยจริงๆภาพในปีก่อนเนี่ยอาจจะไม่ชัด แต่ว่าภาพในปี สองสิบสองเนี่ยมันจะชัดมากแล้วว่าเมื่อสองคนที่เป็นคนใหญ่ทั้งคู่เนี่ยคนใหญ่โตทั้งคู่เนี่ยมารวมกันเนี่ยนอกจากรายได้ที่มันกระโดดขึ้นไปคูณสองแล้วเนี่ยสิ่งที่มันตามมาคือเรื่องของการบริหารต้นทุนที่ดีขึ้น ในเรื่องของการใช้พวก warehouse ใช้อะไรต่างๆ ร่วมกันเนี่ยมันก็ช่วยช่วยทำให้สามารถลดต้นทุนที่มันมีความซ้ำซ้อนบางอย่างได้อยู่นะครับ รวมไปถึงการที่เขามีการปรับโมเดลของ Tesco เนี่ยที่ไปเพิ่ม เหมือนกับว่าเอาสินค้าจาก ซี พี เนี่ยเข้ามาขายในสาขาของ Tesco มากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ตัวความสามารถในการทำกำไรของกลุ่ม Makro Group เนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับกำไรที่ตลาดประเมินก็ประมาณปีละ หมื่นสองพัน แล้วก็ หมื่นหกพัน ในปีถัดไปนะครับ ก็ถือว่ากำไรโตดีนะครับ สั้นๆ คือบริโภคฟื้น margin ดีต่างชาติเริ่มซื้อหุ้นนะครับ นี่คือ key highlight ในการเลือกหุ้นแมคโครในวันนี้นะครับ ส่วนหุ้นอีกหนึ่งตัวเนี่ยที่เรามีการเสริมเข้ามาคือหุ้นตัวติดล้อนะครับ ก็จะเป็นสายการเงินที่ราคาเนี่ยอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ก็ถือว่าราคา laggard พอควร แล้วก็เราเห็นสัญญาณการฟื้นตัวของหุ้นกลุ่มการเงินขึ้นมาประมาณนึงแล้วนะครับ อีกครั้งเนี่ยหลังจากที่เขามีการฟื้นขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เขาจะขายได้ต่อก็คือเรื่องของประกันนะครับ แล้วก็เรื่องของตัว เอ็น พี แอล เนี่ยที่มันลดลง ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดใครจำได้ปีก่อนมันจะมีมาตรการในการช่วยเหลือลูกหนี้สถาบันการเงินนะครับ ที่เราพูดกันมาเสมอเนี่ยมันหมดไปแล้วนะครับ แปลว่าภาพของปี สองสิบสอง เนี่ยเขาจะสามารถตามเก็บหนี้แล้วก็ลูกหนี้ในระบบเนี่ยก็จะกลับมาจ่ายได้ตามปกติมากขึ้น เอ็น พี แอล ก็จะลดลงนะครับ เลยมองว่าติดล้อแล้วก็ตัวแมคโครเนี่ยเป็นหุ้นสาย laggard ที่น่าจะเหมาะสมกับตลาดในวันนี้นะครับ แล้วอีกแง่หนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้แบบ bullish กับตลาดมากขนาดนั้นนะครับ เรามีการลดสัดส่วน การถือหุ้นลง เดิมเนี่ยเราถือหุ้นประมาณวันก่อนเราถือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยวันนี้เราลดลงมาเหลือ อ่าเราถือเงินสดเพิ่มขึ้นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถือว่าเรายังประเมินตลาดด้วยความระมัดระวังอยู่นะครับ ก็ขออนุญาตส่งต่อให้ทางเทคนิคนะครับ เป็นการปิดท้ายได้เลยครับ
มาต่อในส่วนของทางด้านเทคนิคนะคะในภาพของเซตเมื่อวานนี้ก็เริ่มมีทิศทางของการ ชะลอตัวลงแต่รูปแบบของการชะลอตัวลงเมื่อวานนี้เป็นลักษณะการแกว่งตัวออกข้างที่ยังไม่ทำ high ใหม่หรือ low ใหม่นั่นเองซึ่งเราจะเห็นได้ด้วยรูปแบบของกราฟแท่งเทียนเอ่ยตรงเนี้ยเส้นหรือการหาเป้าหมายการขึ้นของ Fibo ที่เราวัดไว้ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่ากรอบจริงๆที่เรามองคือโซนแถวบริเวณหนึ่งหกเก้าสองหรือหนึ่งหกเก้าหนึ่งตรงโซนนี้ถึงหนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง ถือว่าเซ็ตยังคงแกว่งอยู่ในกรอบดังกล่าวอยู่ดังนั้นภาพตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะการมอง sideway ออกข้างเพื่อ มีการปรับฐาน ซึ่งเราเห็นว่าดัชนีที่ขึ้นมาประมาณ สิบ กว่าวันตรงนี้ยังไม่มีการพักเลย ดังนั้นการขึ้นไปตรงบริเวณแนวดังกล่าวตรงนี้มันทำให้มีโอกาสพักแน่นอน ดังนั้นจุดพักวันนี้ที่เรามองเนี่ยคือแถวบริเวณ หนึ่งหกเก้าศูนย์ ถ้าตีเป็นตัวเลขกลมๆ ซึ่งมองว่าไม่ควรที่จะหลุดลงมานะคะ ซึ่งถ้าหากหลุดมาตรงนี้มันก็จะมีโอกาสของการลงมาปิดแก็ปที่เขาเปิดไว้ก่อนหน้านี้ในช่วงวันสองวันตรงโซนนี้ แถวบริเวณ หนึ่ง หกห้าแปด ขอโทษค่ะ หนึ่งหกแปดห้า หนึ่งหกแปดสี่ ซึ่งถือว่าเป็นตรงบริเวณแนวต้านเก่าที่ผ่านค่อนข้างยากในช่วงประมาณเดือนที่ผ่านมาตรงโซนเนี้ย ที่ผ่านมาค่อนข้างยากแล้วฝ่าขึ้นไปได้ ดังนั้นหากจะมีการย่อลงมาตรงนี้ไม่ควรหลุดตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้เรามองตัวเซ็ตเนี่ยอาจจะมีการปรับฐานลงมาก็ต้องดูว่าหน้างานว่าลงมาลึกมากแค่ไหน แต่ที่เราให้น้ำหนักตรงบริเวณ หนึ่งหกเก้าศูนย์ มากกว่า ส่วนแนวต้านแน่นอนก็คือคงต้องไปลุ้นตรงบริเวณ ยอดเดิมที่เขาทำไว้แถวบริเวณ หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ด หรือ หนึ่งเจ็ดศูนย์แปด ตรงโซนนี้แหละน่าจะติดตรงโซนแนวดังกล่าวแต่อย่างไรก็ตามถ้าหากฝ่าได้ก็คือแถวมองไว้เนี่ยคือ หนึ่งเจ็ดหนึ่งสอง นั่นเองนั่นเองนะคะ ดังนั้นภาพเซตวันนี้เรามีมองว่ายังมีโอกาสการพัก ก็ดูว่าจุดพักของเขาเนี่ยลงมาลึกได้แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อหุ้นในดวงใจตัวแรกค่ะ วันนี้เราเลือกตัว ซี อาร์ ซี ค่ะ ก็เป็นหุ้นแน่นอนค่ะ ค่าระวางเรือขึ้นก็คงจะต้องมองหุ้นกลุ่มเกี่ยวกับค่าระวางเรือ ซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะเป็น leader อยู่พอสมควร ซึ่งเราเห็นว่าด้วยรูปแบบของ pattern ในช่วงตั้งแต่กลางเดือนปีที่แล้วเนี่ยยังเป็นลักษณะ sideway down อยู่ กรอบเนี่ยถือว่าแนวต้านที่สำคัญสำคัญเนี่ยนะปัจจุบันอยู่แถวบริเวณ ห้าสิบสอง แต่อย่างไรก็ตามราคาที่มีการฟื้นตัวหรือมีการปรับตัวขึ้นจาก low แถวบริเวณ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ ตรงเนี้ยมีการยกตัวค่อนข้างอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว ซึ่งเราเห็นว่าที่สำคัญเนี่ยยืนกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้นสีขาว คือเส้นค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันตรงนี้ขึ้นไปได้ และด้วยรูปแบบของกราฟแท่งเทียนยังเป็นลักษณะการยก high ยก low ปิดเขียวด้วย ดังนั้นวันนี้ลุ้นมีโอกาสของการไปต่อซึ่งเป้าหมายการขึ้นณวันนี้เราคงต้องไปลุ้นโซนที่สำคัญแถวบริเวณโซน สี่สิบหกบาทห้าสิบ ก่อน ซึ่งอาจจะดูแบบแนวต้านอะไรไม่ได้เยอะมากนะ แต่จุดนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญ เนื่องจากเราจะเห็นว่ามันเป็นยอดเก่า แล้วก็เป็นฐานเก่าในอดีตด้วย ดังนั้นวันนี้ลุ้นแนวดังกล่าว ซึ่งถ้าหากฝ่าไปได้เนี่ย เราก็มองว่าเป็น step ถัดไปแถวบริเวณใกล้เส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะคะ แถวเส้นสีส้มตรงโซนนี้ประมาณ สี่สิบแปดบาทห้าสิบ นะคะ วันนี้มองแนวต้านสั้นๆ แถว สี่สิบหกห้าสิบ ถึง สี่สิบแปดห้าสิบ แต่ถ้าฝ่าไปได้ตรงนี้มีโอกาสขึ้นไปปิด gap นะคะ ตรงโซนแถวบริเวณ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบ ถึง ห้าสิบ บาทสลึงตรงโซนนี้นะคะ ซึ่งคงจะต้องลุ้นแนวต้านสั้นๆก่อน ส่วนจุดรับวันนี้มองแถว สี่สิบสี่ห้าสิบ ถึง สี่สิบห้า บาทสลึง จุดคัดไม่ควรต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สิบ สัปดาห์ สิบ วันค่ะ แถวบริเวณ เอ่อ ขอโทษค่ะ เส้นค่าเฉลี่ย เอ่อ ห้า วันนะคะ แถวประมาณ สี่สิบสามบาทห้าสิบ ตรงโซนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในตัวที่สองค่ะ นี่เราเลือกตัวเดมโก้นะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยค่ะ ใครจะเห็นเนี่ย หุ้นตัวนี้เริ่มมี volume กลับเข้ามาแล้ว แล้วก็ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยทีเดียว ถ้าหากเรามาดูในภาพ pattern ใหญ่ๆเนี่ยเป็นลักษณะปัจจุบันเนี่ยยังเป็นลักษณะการสร้างฐานราคาอยู่ ซึ่งยังสร้างไม่สำเร็จ แล้วก็เราเชื่อว่าในระยะอันใกล้นี้น่าจะสำเร็จแล้วล่ะ แล้วก็ที่สำคัญเราเห็นว่าด้วยรูปแบบของกราฟแท่งเทียนเมื่อวานนี้ค่อนข้างจะเป็น bullish อยู่พอสมควร ซึ่งหากว่ารูปแบบนี้ก็เป็นรูปแบบของ bullish engulfing ประกอบกับมี volume เข้ามาสนับสนุนด้วย ดังนั้นเชื่อว่าภาพตรงนี้น่าจะมีลักษณะของการไปได้ต่อนะคะ ซึ่งเป้าหมายเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ขึ้นไปทดสอบเป้าหมายแรกแล้วแถวบริเวณ สิบสี่บาท สี่บาทสิบห้าสตางค์หรือตรงโซนเนี้ยถือว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงอยู่ วันนี้ถ้าหากไปต่อเนี่ยคงต้องลุ้น มองโซนแถวบริเวณใกล้ๆเอ่อสี่บาทยี่สิบสอง ยี่สิบบาทยี่สิบหกนะคะ ขอโทษค่ะ สี่บาทยี่สิบหก หรือ สี่บาทยี่สิบสี่ ตรงโซนนี้ ฝ่าได้มีโอกาสการเปิดลุ้นแถวเส้น สองร้อย วัน แถวบริเวณ สี่บาทสี่สิบห้า นะคะสำหรับตัวเดมโก้ ส่วนจุดรับมองแถวบริเวณ สี่บาทสี่ ถึง สี่บาทสิบสอง จุด cut ไม่ควรต่ำกว่า สี่ บาทสำหรับตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของตัว Cash Balance นะคะสำหรับตัว Cash Balance ที่ติดในสัปดาห์หน้าเนี่ยที่เราคำนวณไว้คร่าวๆเนี่ยที่มีโอกาสติดแล้วกันนะคะ มี สอง ตัวอยู่ในตลาดใหม่ค่ะ ตัว เจ เอส พี กับตัว ยู พี เอ นะคะ อันนี้ก็เข้าเกณฑ์หมดแล้วนะคะ ส่วนวันนี้หุ้นที่จะเทรดในบัญชี Cash Balance นะคะ เป็นวันสุดท้ายถ้าหากไม่ถูกขยายระยะเวลาก็จะมีชอทวี โปร เอ็น เอส เอ เอ็ม แล้วก็ เอส เอ เอ็ม วหนึ่ง กับวสองนะคะสำหรับข้อมูลในการ present เช้านี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ขอปิดประชุมเช้านี้ด้วยเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ